Good morning ค่ะ วันที่ สาม แล้วนะคะที่ฮ่องกง พอเช้ามา เก้าโมงค่ะ ก็เปิดเข้าแอปพลิเคชันเอ่อ Leave Home Safe นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ อ่าเขาก็จะบอกว่า you have complete the isolation quarantine arrangement นะคะ แล้วพอกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Leave Home Safe ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ คิว อาร์ code สีฟ้า นั่นก็คือหมายความว่าวันนี้นะคะจำจะนั่งรับประทานอาหารในร้านได้แล้วอ่ามื้อเที่ยงนี้เลย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าการจะรับประทานอาหารในร้านเขาจะสแกน คิว อาร์ ไหมอะไรยังไง
ระหว่างที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ยังต้องตรวจ พี ซี อาร์ ทุก สอง วันนะคะจำก็มาตรวจที่นี่ค่ะ อยู่ตรงสถานีเยาหมาไต่นะคะ ก็คือติดกับถนนนาธานเลยค่ะ ยังไงก็ต้องตรวจนะคะ เพราะถ้าไม่ตรวจจะโดนค่าปรับ หนึ่งหมื่น เหรียญฮ่องกงค่ะ หรือหาข้อมูลที่ตรวจที่อื่นได้นะคะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะ Community Testing Center ค่ะ
อ่า แล้วเราก็จะมาทานกลางวันร้านนี้นะคะ Relax for a while ค่ะ ที่ถนนคิมเบอรี่นะคะ พอเราเข้ามาถึงนะคะ เราก็ต้องเข้าแอปพลิเคชันนะคะ Leave Home Safe ค่ะ แล้วก็เอ่อสแกนที่ตรงนี้นะคะแต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือนั่งทานได้
Get to know your short-term friends. You only
จานแรกนะคะ ข้าวมันไก่ นี่น่ากินมากเลย จานนี้ก็คือเหมือนเนื้อผัดน้ำมันหอยใช่ป่ะพี่ถิง อิ่มแล้วนะคะ ก็เดินเรื่อยๆค่ะ มาจนถึงที่นี่นะคะ เค อีเลฟเว่น ค่ะกะว่าจะมาหากาแฟทานนะคะแล้วก็แบบอยากนั่งทานในร้านน่ะเพราะว่าทานในร้านได้แล้วนะคะ ไปกันค่ะ
To till summer ends. The best way to spend your day in it when you're only making ten bucks every sixty minutes. Let's clock out, you and me.
ดีใจอ่ะที่แบบเข้าร้านได้แล้วขนาดกาแฟเราก็ยังต้องมานั่งสั่งทานในร้าน ให้สาแก่ใจสามวันที่ผ่านมา แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราเลือกนะคะ ทาร์ตผลไม้แบบกรุบกริบ นี่น่ารัก แล้วก็เดินมาถึงย่านที่เอ่อฮ่องกงแฟนคลับทุกคนนะคะ น่าจะคุ้นตานะคะ ก็คือ Canton Road นะคะ ตอนนี้ก็มีบรรยากาศของ Canton Road ณตอนนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จริงๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าคนควรจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็นี่เลยหน้าตา Canton Road ณปัจจุบันนะคะ ก็หลายๆช็อปย้ายนะคะ หลายๆช็อปเปิดใหม่ แล้วก็มีปิดปรับปรับปรุงค่ะ
Around County, take my hand, shop and see. Only get paid hourly. We can carpool.
Harbour City นะคะ ในวันอาทิตย์ ก็ส่วนมากนะคะ ก็จะเจอแต่คนท้องถิ่นค่ะ ก็มีคนฮ่องกง คนจีนอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า จ๊บก็เลยว่าแบบรอให้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ ก็ยังจะต้องไป พี ซี อาร์ อยู่ แล้วก็อีกรอบนึงรอบสุดท้ายก็คือวันพุธ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีเวลาแค่ สามสี่ วันในการมาเที่ยวอ่ะ ก็ยังไม่แนะนำให้มานะคะ
Listening to Jackson five, we can make it, we'll survive, though we might be sleep deprived. Employee discounts will be our fall when we make our money and spend.
แล้วตอนนี้เราก็ข้ามมาอยู่ที่ฝั่งเซ็นทรัลแล้วนะคะ นี่ก็คือฝั่งฮ่องกง ก็เมื่อกี้เพิ่งลงจากเฟอร์รี่ค่ะ ก็เลยแบบว่าคุยกับพี่ กิ่งว่าเราจะเอาไงดี เราจะขึ้นไปที่ The Peak นะคะ แต่ว่าเช็คเวลา tram แล้วอ่ะ เวลามันไม่ขึ้น ก็เลยแบบไม่ชัวร์ว่า จะมีเวลา tram วิ่งอยู่ไหมอะค่ะ ก็เลย take bus มาเลยค่ะ สายสิบห้านะคะ ตรงไปที่ The Peak แล้วก็ใน จี พี เอส บอกว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่นะพี่ ชั่วโมงนึงเหรอ
แปดนาทีจ้ะ
ห้าสิบแปดนาที
แต่ถ้านั่งแท็กซี่เนี่ยจะเหลือยี่สิบนาทีนะจ๊ะ
อ๋อ โอเค เราก็เลือกที่จะนั่งบัสชิลๆไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อดูว่าตอนนี้บ้านเมืองเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ลงจากรถบัสมาก็เราก็เดินขึ้นมานะคะที่ The Peak Tower ค่ะ สภาพแบบเฮ้ยผู้คนอลังการเมื่อกี้เหมือนแบบไม่มีคนเงียบๆ นี่คือเยอะจริง ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปต่อนะคะ ข้างบน เขาบอกว่าบนนู้นน่ะจะมี สวนแล้วก็มีที่ถ่ายรูปมากมาย ก็ไม่รู้จริงเปล่าก็เลยจะเดินขึ้นไปพิสูจน์ให้ทุกคนดู ก็คือขึ้นเขาล้วนค่ะ เหนื่อยนะเนี่ย กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเดินไปประมาณแบบ เกือบหมื่นห้าพันเก้าค่ะ และก็หิวมาก แวะเอาโทรศัพท์มาชาร์จแบตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรทาน คิดว่าจะไปทานชาบู
ข้างๆโรงแรมเนี่ยแหละค่ะ มีเห็นมีไหดีเหลา แต่ว่าไม่รู้ว่าคิวยาวไหมนะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน
ไหดีเหลาก็คือเต็มนะคะ เราก็มาที่ร้านนี้แทนค่ะพอดพอดแล้วเราก็สแกน คิว อาร์ แล้วสีฟ้านะคะ ก็เข้าไปได้ค่ะ
ทางร้านก็จะถ่ายรูปไว้นะคะ
อันนี้ของพี่กิ่งเป็นอะไรคะซุปไก่นะคะ
ซุปไก่ค่ะ มีพุทรา
อันนี้ก็เป็นสแกนแล้วแบบออเดอร์
จีน
อันนู้นอันนี้อันนั้นใดๆ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วที่สำคัญคือบัตร เอส เอส บี ซี ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามี อันนี้ก็คือของเราเอง เป็นซุปน้ำดำปลาร้าเหรอ <laughs> เราก็สามารถมาเลือกตักผักที่เราอยากทานได้ตรงนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาลองร้านนี้นะ จากที่เมื่อกี้ตั้งใจจะไปไหดีเหลาใช่ป่ะ แล้วก็แบบคิวยาวมาก เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ booking ก็คือรอชั่วโมงหนึ่ง อันนี้ก็คือสายเส้นต่างๆ นี่มีไอติมด้วย อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นต่างๆ ฟองเต้าหู้ ปลาหมึกกรอบใดๆ
If I dream of you every night. Dream of you. Can I help it if I dream of you every night?
อิ่มแล้วกับชาบูที่เรากินบุฟเฟ่ต์เหมือนไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เนาะพี่หญิง
มีความไม่เข้าใจในกลไกของเขาค่ะว่าไอ้สิ่งที่เราสั่งเนี่ยมันต้องเสียกระตังเพิ่มหรือเปล่า
เออ หรือว่ามันรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ซึ่งเมนูมันไม่มีภาษาอังกฤษจ้า เออ แล้วก็อิ่มกันมากเลยค่ะกำลังกลับโรงแรมแล้ว ทุกคนแล้วก็ข้อดีของแบบการอยู่โรงแรมนี้ล่ะคืออะไรรู้ป่ะ ก็คือใต้โรงแรมอะเป็นดองกี้เลย ตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนจะอยากกินขนมอีกสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเดินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนทีเดียว
กลับมาถึงห้องเรียบร้อยนะคะ พร้อมขนมจากดองกี้มากมายค่ะ อยู่ที่นี่ก็สะดวกนะคะ แบบลิฟต์เขาก็คือขึ้นตรงจากดองกี้มาห้องชั้นห้องที่เราพักได้เลยนะคะ เดี๋ยวตัมก็จะสรุปให้เนาะว่าการมาเที่ยวฮ่องกงอะค่ะ อ่าหลังจากโควิดนะคะ ถ้ามีเวลาน้อยค่ะ ไม่ไม่เกินสี่วันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำว่าแบบรอให้เขาเปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่อยมาดีกว่า เพราะว่าแน่นอนว่าทุกคนมาฮ่องกงอะก็อยากจะมาทานของอร่อยใช่ไหมคะ ติ่มซำโจ๊กนั่นนู่นนี่ แต่ซึ่งแบบก็ยังนั่งทานในร้านไม่ได้จนกว่าจะครบ สามวันนะคะ มันก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็เอ่อจำอยู่ที่เนี่ยทั้งหมด สิบ วัน ก็จะต้องตรวจ พี ซี อาร์ ทั้งหมดนะคะ สี่รอบ ก็คือวันที่ สาม วันที่ ห้า แล้วก็วันที่ เจ็ด อ่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ จะต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือวันพุธ เราจำก็จะเดินทางกลับในวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ ร้านแบบ
อ่าร้านอาหารตามข้างทางอะค่ะ แล้วก็ร้านขายของที่ไม่ได้อยู่ในห้างใหญ่อะก็คือตอนนี้ไม่ค่อยรับบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมาก็คือแนะนำว่าแลกเงินสดติดมานะคะ เพราะว่าหลายๆร้านตอนนี้รับแค่เงินสดเท่านั้น อ่าก็จะสรุปให้ประมาณนี้ หากเพื่อนๆมีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามได้ค่ะ หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ย คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง JumpBowsogood ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ไปนอนก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย